สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ อยู่กับช่อง FUN GAME นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมนะครับในแอป Royal Casino นะครับ วันนี้จะอยู่ในเกม 007 Service นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการเล่นให้ดูนะครับว่าเล่นยังไง ชิปนะครับ ชิปนี้นะครับก็ สามารถ รับฟรีได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับไม่ใช่คอมเมนต์ ด้านล่างคลิปนะครับ ในคอมเมนต์นั่นแหละ แล้วก็ชิปนี่นะครับทุกคนสามารถแลกเป็นเงินเข้าบัญชีได้นะครับ 1 ล้านชิปนะครับ ได้ 100 บาทนะครับ 100 บาทไทยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในเกม 007 Service นะครับ อันนี้ ผมจะหมุนสปินนะครับ เป็นสปินนะครับ หมุนทีละ 50,000 ไปเลยนะครับ จะลองเล่นให้ดูนะครับ ว่าได้หรือไม่ได้ก็มาดูกันนะครับทุกคน ผมจะหมุนสัก 10 รอบ 10 ครั้งก่อนนะครับว่ามันจะได้เยอะไหม อันนี้ได้ 60,000 นะครับ ถ้ามีไอตัวผู้ชายที่เป็น นักสืบ 007 นะครับ ก็จะ ได้เยอะอยู่นะครับ
อ่ะขึ้นแล้วปะเยโล นี่บัดแอวยาวเดี๋ยวมันกระโดดขึ้นเอง
นี้ได้ 40,000นะครับ
บ่ต้องนั่งตัก
ถ้าไอตัวผู้ชายที่ถือปืนอยู่ตรงกลางนะครับ จะได้โบนัสเยอะนะครับ นี่ก็เป็นเกมนะครับ อันนี้ได้ 150,000 นะครับ
มันพอได้กินอันนี้บ่เจ็บท้องเจ็บไส้นี่ บ่ละลาย
หมดนะครับ หมดไป 10 สปินนะครับ เดี๋ยวลองอีก เอาตอนนี้เป็น 50 ไปเลยนะครับทุกคน ก็ เป็นเกมนะครับ ก็ลุ้นไปนะครับ ใครได้ก็ได้ ใครเสียก็เสียนะครับ
ลิงกิน
ก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ มันสามารถแลกเป็นเงินสดเข้าบัญชี เงินเข้าบัญชีได้จริงนะครับ นี่ผมหมุนเป็น 50 ครั้งนะครับ ออโต้ 50 ครั้ง อันนี้ได้ 100,000 นะครับ มันจะมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นได้รางวัลใหญ่นะครับ อันนั้นได้ แล้วผมก็ไปถอน ไปขายชิปเลยนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อันนี้ใกล้หมดแล้ว ชิปผมใกล้จะหมดแล้วเนี่ย มีไม่กี่แสนเองครับเมื่อกี้ ทุนน้อยทุนน้อย อ่ะยังไม่หมด นี่น่าจะหมด รอบสุดท้ายนะครับนี่ เรียบร้อย โอเคครับทุกคนถ้าใครอยากลองเล่นก็ สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ เกมนี้นะครับก็เล่นง่ายๆนะครับ ได้ชิปฟรีนะครับ 100,000 ชิปนะครับถ้าเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ให้กรอกนะครับ 100,000 ชิปฟรีๆนะครับ ชิป1 ล้านชิปนะครับสามารถแลกเป็นเงิน ได้100 บาทนะครับ สามารถขายได้100 บาทครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากโหลดมาเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ให้นะครับใต้คลิปนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดฟรีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกรอก โค้ดรับชิปฟรี 100,000 ชิปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแนะนำเป็นกันเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ